สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียน หัวข้อบทที่ สาม การเลือกแหล่งสารสนเทศเพื่อการค้นคว้านะคะ โดยใช้ Google Scholar Web OPAC ThaiLIS แล้วก็ Web ProQuest รวมไปถึงงานวิจัยที่ค้นหาเกี่ยวกับ เว็บไซต์ของไทโจนะคะ การเข้าถึงสารสนเทศโดยการสืบค้นสารสนเทศจากฐานข้อมูลในประเทศและต่างประเทศ ให้นักศึกษา คลิกเข้าสู่เว็บไซต์มหาวิทยาลัยนะคะ แล้วไปที่เว็บของสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศค่ะ เมื่อคลิกเข้าไปแล้วให้ไปที่เมนู ไอคอนในการค้นหาหนังสือ และไอคอนของฐานข้อมูลสำนักวิทยาบริการ และไอคอนของฐานข้อมูลต่างประเทศนะคะ ที่เราจะใช้ในการ ค้นคว้าวันนี้ ขั้นตอนของการค้นหาข้อมูลจากเว็บไซต์สำนักวิทยาบริการ ขั้นตอนที่หนึ่ง เข้าเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยก่อนนะคะ จากนั้นให้คลิกเมนูสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ แล้วคลิกที่เมนูไอคอนค้นหาหนังสือสีม่วง จากนั้นเราจะค้นหาหนังสือที่มีสถานะการยืมหนังสือ สองสถานะ ก็คือถูกยืมไปใช้กับ on shelf ก็คือยังอยู่บนชั้นนะคะ อันนี้จะเป็นหน้าจอของ การที่เราจะพิมพ์คำค้นนะคะ เป็นแบบ Basic Search ค้นหาตาม หัวข้อนะคะ ตามชื่อผู้แต่งแล้วก็ตามซีรีส์ต่างๆนะคะ ก็พิมพ์ตรงลงไปใน Enter your search here ยกตัวอย่างเช่น เราจะพิมพ์คำค้นคำว่า artificial intelligence พอค้นไปกด enter หนึ่งครั้งนะคะ จะเห็นว่าจะมีรายชื่อหนังสือที่เป็นสถานะการยืมหนังสือสีเขียวกับสีแดง สีเขียวก็คือมีอยู่บนชั้นยังไม่ได้ถูกยืม สีแดงก็คือถูกยืมหรือหรือถูกยกเลิกไปแล้วนะคะ พอคลิกเข้าไปที่รายการจะเห็นรายละเอียดของหนังสือ จะมีชื่อหนังสือแล้วก็มีชื่อผู้แต่งแล้วก็ปีที่จัดทำ คลิกดูข้อมูลที่ list เพิ่มเติม จะเห็นข้อมูล สถานที่ตั้งของตำแหน่งหนังสือว่า อยู่ตรงชั้น สี่ กลุ่มหนังสือภาษาต่างประเทศนะคะ แล้วก็จะมี classification ที่เป็น ชั้นของหนังสือนะคะ กลุ่มของหนังสือแล้วเราก็สามารถที่จะไปค้นหาแบบ เจอแบบรวดเร็วนะคะ แล้วก็กดปริ้นได้หรือกดปิดนะคะ ต่อมาการค้นหาฐานข้อมูลจากเว็บไซต์ฐานข้อมูลต่างประเทศ เราจะเลือกใช้เว็บของ ProQuest นะคะ เป็นการค้นหางานวิจัยในต่างประเทศโดยพิมพ์คำค้นเป็นภาษาอังกฤษ เช่น Artificial Intelligence คลิกเข้าไปนะคะ จะเห็นผลลัพธ์ ถ้าค้นแบบทั่วไปจะได้ผลลัพธ์ สอง ล้านกว่ารายการ แต่ถ้าระบุเฉพาะเจาะจงว่าเป็นประเภท Journal หรืองานวิจัย จะได้ผลลัพธ์ประมาณ สามแสน รายการนะคะ ต่อมาเมื่อเราคลิกเข้าไปดูที่ Preview Available นะคะ หรือคลิกที่ Full Text เราก็จะเห็นรายละเอียดของงานวิจัยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นข้างบนเนี่ยจะเป็นชื่อบทความ แล้วก็ข้างล่างจะเป็นชื่อผู้แต่ง ส่วนบรรทัดที่ สาม จะเป็นปีที่เผยแพร่ จะประกอบไปด้วย Volume ปีที่จัดทำแล้วก็ Issue แล้วก็ปีที่เผยแพร่นะคะ สองพันยี่สิบ ตั้งแต่หน้าที่ หนึ่งร้อยสาม ถึง หนึ่งร้อยห้า อันนี้ก็คือจะบอกรายละเอียด ข้างล่างก็จะเป็น Full Text นะคะ ถ้าอยู่ในมหาวิทยาลัยเนี่ย เราดาวน์โหลด Full Text แล้วก็มาเปิดใช้งานได้นะคะ แต่ถ้าอยู่ข้างนอกมหาวิทยาลัยเนี่ย จะไม่สามารถที่จะดาวน์โหลดไฟล์ พี ดี เอฟ ได้นะคะ ดูได้แค่ Abstract อย่างเดียว ต่อมานะคะ เราจะค้นหาฐานข้อมูลในประเทศนะคะ ที่ชื่อว่า เว็บไทยลิสซึ่งเป็นฐานข้อมูลวิทยานิพนธ์ในประเทศไทย เราจะคลิกเข้าไปที่เว็บสำนักวิทยาบริการนะคะ ไอคอนที่ สาม นะคะ เพื่อที่จะเลือกลำดับที่ เจ็ด ที ดี ซี เว็บไทยลิสค้นหางานวิจัยในประเทศ ซึ่งเราพิมพ์คำค้นเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะคะ เช่น เราจะพิมพ์คำว่าปัญญาประดิษฐ์ พอเราพิมพ์ไปที่ช่องของการค้นหาข้อมูลนะคะ ก็จะขึ้นรายการเอกสารมาให้นะคะ โดยที่เขาก็จะบอกว่าจำนวนของบทความรูปภาพหรือว่า journal เนี่ยมีจำนวนเท่าไหร่นะคะ ด้านข้างก็จะบอกรายละเอียดของการค้น ก็จะมีหัวข้องานวิจัย มีชื่อผู้แต่ง มีประเภทของเอกสาร แล้วก็ปีที่จัดทำนะคะ ยกตัวอย่างเช่นเราค้นหาประเภทของงานวิจัย Research Report ก็จะได้รายละเอียดของข้อมูลนะคะ ที่เราค้นหาเฉพาะประเภทงานวิจัยที่เราเลือกนะคะ อันนี้ก็จะดูประเภทเฉพาะ Research Report จะมี ห้าหมื่นสี่พันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด รายการนะคะ ต่อมาเมื่อเราคลิกเข้าไปดูรายละเอียดนะคะ รายละเอียดหัวข้อที่ สาม ก็คือจะเป็นชื่องานวิจัยนะคะ ส่วน Publisher จะเป็นชื่อผู้เผยแพร่ แล้วก็ชื่อผู้แต่งคือ Creator Type ก็คือประเภทของงานวิจัยนะคะ ส่วนเอกสารที่เราสามารถดาวน์โหลดได้จะเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะคะ ถ้าอยู่นอกมหาวิทยาลัยใช้อินเทอร์เน็ตทั่วไปต้องมีการสมัครสมาชิกด้วยบัตรประชาชนก่อน ถึงจะดาวน์โหลดไฟล์ พี ดี เอฟ ได้นะคะ แต่ถ้าสมมติว่าอยู่ในมหาวิทยาลัยเนี่ย เราสามารถดาวน์โหลดไฟล์ พี ดี เอฟ มาไว้ที่เครื่องแล้วก็เปิดอ่านได้เลยค่ะ ต่อมานะคะ การค้นหาข้อมูลจากเว็บไซต์ Google Scholar นะคะ ให้คลิกลิงก์ของ google scholar dot com หรือค้นหาใน Google พิมพ์คำว่า Scholar เราค้นหางานวิจัยในประเทศหรือต่างประเทศก็ได้นะคะ จะพิมพ์คำค้นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะคะ เช่นเราจะพิมพ์คำค้นว่าปัญญาประดิษฐ์ที่ช่องค้นหา หรือเราจะพิมพ์ชื่อผู้แต่ง ชื่อสายสุนีจับโจร พิมพ์ลงไปแล้วกด enter ค้นหาหนึ่งครั้งนะคะ อันนี้จะมีโปรไฟล์ของชื่อผู้แต่งให้ด้วยนะคะว่าถ้ามีงานวิจัยที่เราตีพิมพ์ไปแล้วหรือมีการอ้างถึงเนี่ยมีทั้งหมดกี่รายการแล้วก็เริ่มตั้งแต่ปีไหน แล้วก็จะมีดัชนี index มีการอ้างอิงกี่รายการ อันนี้ค่ะคือเป็นโปรไฟล์ของบุคคลท่านนั้นนะคะ ก็คือจะดูได้นะคะจาก Google Scholar นะคะ ถ้ามีสมาชิก หรือเราสมัครเพิ่มเองก็ได้นะคะ ทีนี้ยกตัวอย่างเช่น ถ้าสมมติว่าเราเปิดเข้าไปดูงานวิจัยนะคะ จากนั้นเนี่ยเราจะดูไฟล์ พี ดี เอฟ เราสามารถ copy link address หรือดาวน์โหลดไฟล์ พี ดี เอฟ ขึ้นมาดูได้นะคะ แล้วก็เอามาใส่ใน Google Site ของเรานะคะว่าเราเนี่ยไปดูงานวิจัยเกี่ยวกับอะไรมาบ้าง แล้วก็ใครเป็นชื่อผู้แต่งนะคะ แล้วก็ทำลิงก์ลิงก์ไปที่รายละเอียดของงานวิจัยนั้นๆนะคะ ก็อันนี้คือหน้า Google Site ที่เราจะต้องทำนะคะ ให้เพิ่มงานวิจัยของข้อมูลการค้นหาในประเทศไทยด้วยเว็บไทยดิสแล้วก็ต่างประเทศด้วยเว็บ ProQuest แล้วก็ Google Scholar นะคะ อันนี้ก็จะเป็นงานสัปดาห์ที่หนึ่งค่ะ ในการใช้สืบค้นสารสนเทศออนไลน์นะคะ การค้นหาจากเว็บไซต์ของไทโจ ให้ search หาใน Google แล้วพิมพ์คำว่าไทโจ แล้วไปคลิกที่เว็บไซต์ของไทโจนะคะ งานวิจัยที่เกี่ยวกับไทโจนะคะ จะเป็นงานวิจัยประเภทวารสารของประเทศไทย ซึ่งอันนี้เป็นการตีพิมพ์ตั้งแต่ ที ซี ไอ ฐานหนึ่งนะคะ แล้วก็ฐานสอง เวลาเราพิมพ์คำค้นให้เราพิมพ์คำค้นตรงช่องนี้ เช่นเราจะพิมพ์คำค้นภาษาอังกฤษก็ได้นะคะ แล้วกด Enter หนึ่งครั้ง ก็จะเห็นเล่มของวารสารค่ะว่า มีวารสารชื่อว่าอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องกับ Data Mining นะคะ เมื่อเราคลิกเข้าไปดูรายละเอียดข้างในนะคะ ก็จะบอกว่าวารสารนี้ชื่ออะไร Applied Statistics and Information Technology ซึ่งจะตีพิมพ์ล่าสุดก็คือปีเล่มที่ แปด นะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม ก็จะมีชื่อรายละเอียดหัวข้อค่ะ อันนี้จะบอกว่าเป็น journal ที่อยู่ใน ที ซี ไอ ฐาน สอง นะคะ ซึ่งเราสามารถที่จะส่ง journal นี้ได้ถ้าเป็นหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับงานวิจัยของเรานะคะ เขาก็จะบอกว่ารายละเอียดของคนที่ตีพิมพ์อ่ะมีใครบ้างนะคะ แล้วก็ about the journal ก็ชื่อวารสารนี้ scope เกี่ยวกับหัวข้ออะไรนะคะ เริ่มตีพิมพ์ตั้งแต่ปีไหนค่ะ อันนี้ก็คือเราสามารถที่จะสมัครสมาชิกแล้วก็ดาวน์โหลดไฟล์ พี ดี เอฟ มาดูเกี่ยวกับงานวิจัยที่เราสนใจได้นะคะ อันนี้สำหรับไทโจนะคะ การค้นหาเสร็จแล้วนะคะ เราจะต้องมีการอัปโหลดบน Google Site ของเรานะคะ Google Site ของเราเราสามารถแปะหัวข้อในการค้นหาแล้วก็แปะลิงก์นะคะ อันนี้เราไม่ใช้ให้กดปุ่ม delete section ลบทิ้งนะคะ เราจะเริ่มคัดลอกนะคะ ตั้งแต่เราไปค้นหาหัวข้อของสำนักวิทยาบริการนะคะ คลิกเข้าไปแล้วก็เราจะไปค้นหาตั้งแต่เว็บไซต์ของ ThaiLIT นะคะ อยู่ที่ไอคอนสีเขียว เอ อาร์ ไอ ที Database นะคะ คลิกเข้าไปเสร็จ แล้วก็ไปเลือก ThaiLIT นะคะ จากนั้นเราจะป้อนคำค้นที่ต้องการนะคะ เช่นปัญญาประดิษฐ์ แล้วเราก็กดปุ่ม Submit ค้นหาข้อมูลนะคะ เราก็จะเห็นผลลัพธ์ของการค้นหาประเภทของแต่ละประเภทก็จะแบ่งตามจำนวน ยกตัวอย่างเช่น ประเภทของงานวิจัย Research Report จะมีจำนวนทั้งหมด ห้าหมื่นสี่พันหกร้อยแปดสิบเก้า รายการ เราจะเลือกดูเฉพาะ Research Report ก็ไปคลิกที่งานวิจัย ก็จะพบเฉพาะงานวิจัย Research Report ยกตัวอย่างเช่น เราจะหางานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับปัญญาประดิษฐ์นะคะ ซึ่งเราก็เลือกหัวข้อที่เราสนใจมาสักประมาณสามหัวข้อค่ะ เช่นเราสนใจหัวข้อของโครงงานวิจัยอันนี้นะคะ คลิกขวา Copy แล้วเอามาใส่ใน Google Site ของเรา Enter หนึ่งครั้งนะคะ ให้คัดลอกเป็นชื่อผู้แต่งนะคะ เป็น Creator คลิกขวา Copy แล้วเอามาใส่ ตรงโครงงานวิจัยนะคะ ให้ให้ไปที่งานวิจัยนะคะ แล้วจากนั้นให้เอา ยู อาร์ แอล ข้างบน คลิกขวา Copy นะคะ แล้วเอามาใส่ตรงลิงก์ แล้วก็ Ctrl A Ctrl V นะคะ หรือ Ctrl คลิกขวาแล้วก็เพจวางลงไป จากนั้นก็ Apply นะคะ เราก็จะได้ลิงก์ที่เราไปค้นคว้ามา ต่อมางานวิจัยชิ้นที่สอง ก็แบ็กกลับไปนะคะ ก็เลือกงานวิจัยขึ้นมาอีกหนึ่งงานนะคะ คลิกขวา Copy แล้วก็ไปใส่ใน Google Site นะคะ Enter ลงมาใส่ชื่อผู้แต่ง แล้วก็ไปคลิกเข้าไปในรายละเอียด คลิกขวาด้านบน ยู อาร์ แอล นะคะ แล้วก็ไปแปะลิงก์นะคะ เอาเฉพาะลิงก์ข้างบนนะคะ ที่เป็นหัวข้อนะคะ แล้วก็คลิก Hyperlink เสร็จแล้วก็ Ctrl A Backspace แล้วก็ V Ctrl V นะคะ Apply เอามาสักประมาณสามเรื่องนะคะควรจะหางานวิจัยที่ปีอยู่ในช่วงระหว่างปี สองพันสิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม นะคะ อันนี้ก็จะได้วิธีการค้นคว้างานวิจัยสำหรับเว็บไทยลิตนะคะ ต่อมานะคะก็สร้าง text box ขึ้นมาค่ะ แล้วก็เพิ่มว่าเป็นงานวิจัยของต่างประเทศนะคะ ก็ทำเหมือนกันค่ะ เราก็จะไปที่เว็บของสำนักวิทยาบริการนะคะ เสร็จแล้วไปคลิกที่ไอคอนของ Reference Database ไอคอนสีเหลืองๆ ฐานข้อมูล ProQuest นะคะ กดสืบค้น แล้วก็ค้นหาคำว่า Artificial Intelligence กด Enter หนึ่งครั้ง เจองานวิจัยที่เราต้องการก็ให้คัดลอก ดูคัดลอกที่ชื่องานวิจัยนะคะ คลิกเข้าไป คัดลอก คลิกขวา Copy นะคะ แล้วเอามาใส่ใน Google Site แล้วก็ Enter ลงมาเป็นชื่อผู้แต่ง ชื่อผู้แต่งจะอยู่บรรทัดที่สองนะคะ คลิกขวา Copy แล้วก็เอามาใส่ แล้วจากนั้นเราก็ไปคัดลอก ยู อาร์ แอล นะคะ ที่เป็นลิงก์ของหน้านี้นะคะ Copy link จะมีคำว่า Copy link นะคะ แล้วก็ Copy เสร็จ กดปิด แล้วก็มาที่ชื่องานวิจัยนะคะ คลิก Hyperlink แล้วก็ Ctrl V วาง ก็จะเปลี่ยนเป็นลิงก์นะคะ แล้วก็เพิ่ม Text Box เข้าไปอีกสองอัน Text Box ตัวที่สองก็คืองานวิจัยชิ้นที่สองนะคะ กดคลิกเข้าไปดูงานวิจัยชิ้นที่สอง คัดลอกชื่อเรื่องนะคะ Copy ชื่อเรื่อง เอามาใส่ใน Google Site แล้วก็เป็นชื่อผู้แต่งนะคะ อยู่ในบรรทัดที่สองทำการ Copy Link แล้วก็คลุมชื่อเป็นแถบสีดำก่อนนะคะ แล้วก็มาเลือกที่ Hyperlink จากนั้นก็ Ctrl V Apply นะคะ งานวิจัยชิ้นที่สามคลิกเข้าไปดูข้างในนะคะ แล้วก็คัดลอกชื่อเรื่องนะคะ Enter แล้วก็คัดลอกชื่อผู้แต่งนะคะค่ะ แล้วก็ไปคลิก Copy Link แล้วก็คลุมดำ คลิก Hyperlink แล้วก็ Ctrl V วางลงไปนะคะ กด Apply อันนี้เป็นงานวิจัยของต่างประเทศนะคะ ด้านบนเดี๋ยวเพิ่มกล่องข้อความนิดนึงนะคะ บอกว่าเป็นงานวิจัยของในประเทศนะคะต่อมานะคะ เพิ่ม Text Box เป็นการค้นหางานวิจัยใน Google Scholar นะคะจากนั้นเราก็เพิ่ม Text Box อีกสามรายการ เสร็จแล้วเราก็ไปที่เว็บไซต์ของ Google Scholar นะคะ สืบค้นคำว่า สายสุนีจับโจร เป็นชื่อผู้แต่งนะคะ หรือจะหรือเราทราบชื่องานวิจัยแล้วก็สามารถที่จะพิมพ์ชื่องานวิจัยลงไปแล้วก็สืบค้นได้นะคะ ทีนี้เราลองดู โปรไฟล์สำหรับผู้ใช้งานนะคะ คลิกเข้าไปแล้วนะคะ เราจะเห็นข้อมูลรายละเอียดของงานวิจัยชื่อผู้แต่งท่านนี้นะคะ นักศึกษาสนใจเรื่องไหนนักศึกษาก็คลิกเข้าไป แล้วก็คัดลอก คลิกขวา Copy แล้วก็เอามาวางนะคะ แล้วก็กด Enter หนึ่งครั้ง ชื่อผู้แต่งมีใครบ้างก็คัดลอก คลิกขวา Copy เสร็จแล้วก็ทำลิงก์นะคะ คลิกขวาแล้วก็ Copy Link Address จากไฟล์ พี ดี เอฟ ค่ะ เสร็จแล้วคลุมแถบสีดำที่ชื่อเรื่องแล้วก็กด Hyperlink ตรงนี้ให้กด Ctrl A Backspace Ctrl B ก็คือการวางนะคะ Apply ต่อมานะคะ ก็จะเป็นบทความที่สองนะคะ Decision Using Support คลิกเข้าไปดูนะคะ แล้วจากนั้นก็คัดลอกชื่อเรื่อง Copy คลิกขวา Copy แล้วก็เอามาวาง ชื่อผู้แต่งนะคะ เสร็จแล้วให้คลิกขวา Copy Link Address จาก พี ดี เอฟ นะคะ จากนั้นก็แถบสีดำที่ชื่อเรื่อง คลิก Hyperlink Ctrl A ลบลิงก์ แล้วก็ Ctrl V วาง Apply นะคะ ชื่อเรื่องที่สาม ชื่อเรื่องที่สามนะคะ คลิกขวา Copy วาง Ctrl V วางนะคะ แล้วก็ไปชื่อเรื่องนะคะ Copy ชื่อเรื่อง เสร็จแล้วตรงนี้นะคะ ให้เราคลิกขวา แล้วก็ Copy Link Address ได้เลยนะคะ ถ้าไม่มีไฟล์ พี ดี เอฟ ก็คลิกขวาที่ชื่อเรื่องค่ะ แล้วก็ Copy Link Address คลุมดำ คลิก Hyperlink Ctrl A Ctrl V วางลงไปแล้วก็กด Apply นะคะ ค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นหัวข้อของแบบฝึกปฏิบัติการที่ สามจุดหนึ่ง การสืบค้นสารสนเทศ ด้วยงานวิจัยในประเทศต่างประเทศแล้วก็ใน Google Scholar ค่ะ แล้วก็อย่าลืมกด Publish นะคะ เพื่อเผยแพร่ Google Site ของเรา Publish ครั้งที่สอง จากนั้นก็ให้คัดลอกลิงก์ ยู อาร์ แอล ของ Google Site นะคะ ส่งงาน ค่ะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับวิธีการทำปฏิบัติการสัปดาห์ที่สองนะคะ ปฏิบัติการที่ สามจุดหนึ่ง